ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับอ้วน ดั้มซิ่ง วันนี้เราจะวิ่งลูกรังไปลงบ้านท่างาม บ้านท่างาม ตำบล ลาดพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ลูกรังเราก็เอามาจากบ้านหนองโกนั่นแหละครับบ้านหนองโก ตำบลพระยืน อำเภอกันทระจังหวัดมหาสารคามเหมือนกันแต่คนละภาคเลย คนละอำเภอ รถวิ่งด้วยกันห้าคันมีปานิชเสียต้อย เสียขาแล้วก็เสียพงแล้วก็รถผม ของผมคันสุดท้ายเพื่อนครับปิดท้ายเพื่อน โอ้โหเจอด่านแล้วครับพี่น้อง ว้าว จับผมวันนี้ ผ่านสบายครับเรียบร้อยครับ เจอแบบนี้เรียบร้อย วิ่งงานมาหลายปีครับ เพิ่งจะมาเจอด่านครับ <laughs> อุตส่าห์แอบวิ่งมาลัดคงลัดทุ่งลัดป่ามา <laughs> ยังมาเจอครับ ด่านตำรวจท่าตูม ถึงแล้วครับบ้านท่างาม ตำรวจก็จับอยู่แล้วละบ้านท่างามนี่เนาะผู้ใดผ่านมาก็ระวังเด้อ จับอยู่บ้านท่างามเด้อใหญ่จากบ้านนั่น ใหญ่ออกจากบ้านไปจันมาไกลเติบเด้อ อันนี้เขารู้จักดีครับ คนรู้จักคนรู้จัก โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตรงที่เราเทกันครับ ครับสรุปครับเราไปผิดทางเราต้องไปเทบ้าน บ้านไหนวะบ้านวังไผ่ครับ <laughs> บ้านท่างามไม่ได้เทครับเข้าไปยันสุดซอยไม่ได้เทครับ <laughs> เอ้ย ตานิด <laughs> หลอกผมไม่เข้าไปข้างในครับ <laughs> ผมต้องไปเทบ้านวังไผ่ครับออกจากบ้านท่างามก็สองบ้านครับบ้านวังไผ่แล้วก็บ้านปาจันแล้วก็ เอ้ยบ้านท่างามบ้านปาจันบ้านวังไผ่ครับ ห่างกันประมาณสองโลหรือสามโลได้ครับ เราต้องเดินทางไปแล้วนี่ข้างหน้าเรา อยู่ข้างหน้านี่คือบ้าน อันนี้คือบ้านท่างามแล้วก็ออกไปนู่นก็จะเป็นบ้านปาจันแล้วก็บ้านวังไผ่ ดูป่านี้หลอก บ้านท่างามนี่ผู้สาวงามเนาะ <laughs> ถือค้อนถือค้อน ตำรวจก็ตั้งด่าน ถือตำรวจจับอีก นี่นี่นี่ ที่ผ่านได้เพราะไอ้นี่ครับ นี่ โดนไปแล้วครับ <laughs> ที่ผ่านจากด่านได้ก็เพราะ เสียค่าปรับ ยอมรับสารภาพครับ นี่บ้านท่างาม ท่างามไม้งามเราเราเรียกกันที่นี่ เราจะไปเทบ้านวังไผ่ ชื่อ นี่ก็เป็นบ่อดินสอไพบูลย์ ทีมงานสอไพบูลย์ เออ ถึงบ้านประจันแล้วบ้านประจันกับบางไผ่นี่ติดกันเลยครับติดติดกันไปเลย ถ้าคนไม่สังเกตเขาก็จะว่าบ้านเดียวกันเลย เพราะว่า ข้ามทุ่งนาประมาณทุ่งเดียว ไม่เหมือนบ้านท่างามกับบ้านประจันท่างามนี่ห่างกันมาก เจอแล้วครับเจอแล้วเราเจอรถทีมงานแล้ว วันนี้ได้สีเดียวครับ วิ่งไกลครับวันนี้เมื่อวานได้ห้าไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยเมื่อวานเลย เป็นยังไงไม่รู้ไม่มีเวลาว่างเลยครับเมื่อวานต้องขอโทษด้วยที่ช่วงนี้คลิปไม่ค่อยได้ลงเพราะว่าผมไม่ค่อยได้วิ่งงานแล้วผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้เพื่อนๆดู ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยอย่าลืมกันเด้อยัง ก็ฝากดูเหมือนเดิมเด้อ ผมก็จะพยายามอัดคลิป ให้ได้โอ้นี่เขาเทเสร็จแล้ว ทีมงานป๋าดินนี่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 ดูเขาหลอกให้ผมเข้าไปข้างในแล้วเขาก็มาจอดรอผมรอเยอะๆ นี่ก็เป็นคู่น้องเด็กน้องบ้านบาจันกับบางไผ่ครับ เส้นทางอาจจะเชื่อมกัน ดินเหนียวครับแถวนี้ฝนตกแล้วห้ามเข้า เข้ามาละเกมเลย จบเกมอีแม่อีพ่อเลยเลย เชิบเชิบ เมื่อกี้เข้าไปผิดทางแน่ดีไม่ดีดีนะที่มันไม่ติดลม ที่กลับรถก็ไม่มีซ้ำไม่น้ำก็ ยังมีหลุมอยู่กลางทางนี่ เนี่ยโศกตัวนี้บ้านคอยเอื้อนโศกนี่นี่ตัวนานี่ไหมเห็นไหมโศกนี่นี่ แม่งหัวหน้าขาตกเต็มเต็มล้อเลยตัวนี้ ทางไหนเนาะตายเราไปทางไหนเนาะ หยอดให้โศกจะบ่ากันนะเดี๋ยวบ่นี่ โอ้เจอโศกครับเจอโศกครับเทก็จะประมาณนี้ครับเทละลาดเอาครับ ต้องหยอดตามหลุมเอา เมื่อกี้ผมเทให้อัดโศกไว้ เดี๋ยว พ่อแบงค์ ไปเจ็บโศกไงนะ แม่นเทอัดโศกแว่นน่ะ เดี๋ยวต้องบอกตา จึ๊ก
อ้วน
ว่าไงจิ๊กเก๋า <laughs> ลอยผมไปอยู่ในเหลือบมัน ป้า มาศูนย์แต่เนาะอยู่ใส่นอกอบตมาศูนย์ค่ะศูนย์แน่เนี่ย ผมไม่ติดของผู้ใดผู้อยู่หัน บอกสุดท้ายมูเลยกองลูกลังสุดอยู่หุ่น
อยู่ไหนอยู่ไหนไหนเลย
อ่าในซอยหุ่นแหม ในซอยหุ่นแหม
บ้านประจันอ่ะ
บ่แล้วบ้านนางงามแหม
ไปไหน
ซอยเดี๋ยวเขาไปเรียกคว้างแหม
บ้านมันคอยวุ่นสิเนี่ย
ก็เขาไปบุญนั่นน่ะนะ กะ
ยังมีอยู่พวกยังมีอยู่
โอ้ยไปดิพ่อไปช่วยตันกันล่ะ
ซอย
ตันเรื่องได้
ซอยไหน
ว้ายเด็กน้อยแล้วดีบ่งหวยลง
ของห่าง เอาไปล้มรถก็ดี
อ่ะมองกองห้าง
คือบ่
มันมี
ไปยังฝันแม่นอยู่ว่าลูกน้องขับรถไฟตำหมอไฟเพิ่นบาดนีไปหอดหมอไฟอยู่กับกัน
นั่นนี่ล่ะ
กระจกรถสีกันปืดไปนึงไม่แย่กูคือฝันแม่นเนี่ย ถอยออกมาเนาะทางญาติไปเลยถอยของหมอไฟอยู่ใกล้แล้วมันโยกครับรถ
ตามได้อ่านแล้ว
ป้าโซ่ผมไงไหมอยู่หันไหม
ไหน
กับมันปีนแล้วมันเนี่ยนี่น
ตัวผู้ใดอ่ะ
นี่นั่นนี่
หลวงเนี่ย
ว่าว่าว่าเบิ่งเรื่อง
อัดว่าอัดลงเครื่องรถเลย
อัดลงบ่เลย
ไปเที่ยวไทยไป
เทลงลังเทลงเลย
เกือบต้นนั่นน่ะ
เทลงเลยมองเร็วกว่านั้น
มองกี่ต้มนะ
เออก็มองขีดต้มมองสุดซอยนั่นล่ะมองผมล้มมันน่ะ ผมสัตว์เกียร์สามไม่ยังมั่นใจละอ่านอ่าน
แอบ
ไว้มันไปแอบแล้วมันฮึบฮึดเนี่ยใครอยู่มันเด้งขึ้นน่ะ
ไม่ตัวไปอยู่เลยกี่ต้มดำ
เงินเพื่อเกี่ยวเกิง
เว้ยน่ะ
อ่าเกี่ยวเกี่ยวนึงรถรถไอ้ตัวขับ
อ่ะ
อ่ามันยังลงกันลงตัวขวานผู้ละเกี่ยวเกิง สองคนมันเป็น
แบบเดียวอ่ะ
มันเป็นสามเกี่ยว
โอ้
ต่อขั้นสามเดียวดิ
อ่า
โอ้อันรถเจ้าเที่ยวนึงเลยผมไม่ขับรถเจ้าเราเอาบินเจ้าไม่ผม
ผู้ละเกิง
แบบไหนเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องเครื่องเกี่ยวก็ไม่ได้เนาะ
เอา
จ่ายเงินตามกฎหมาย
ตอนมา
ทอนนี่ยังมันนาก็เอาอีกอยู่
เอามาเทียมมึงถือกูดิ มาเทียมกูถือมึงกันเดียว
บ่มีเงิน บ่มีเงินมีเงินแหลกวะ
มา
ไอ้ไอ้ขามีเงินแหลกวะ
บัวไปพี่จะไปปะ
จ่ายค่าเรียกมีกุ้งให้ก่อนเด้อผู้ใดมีเงิน
ย่านจะบ่ได้โทรมาหมดขึ้น
ผู้ใด
อันไปหาขายเลขกับว่าผู้บ่าวตาบอดเอาว่า
เคียงเลี่ยห่างเอาเคียงวี่แปดมาใส่ เห็นเขากินเรากูอยากกินเบียร์เว้ย
ไปซื้อซะนะ
ไหนเนี่ย ไปเรียนนะ
ไอ้อุดเนี่ยถ่ายอุด ขั้นละสี่เที่ยวมันเนี่ย
ก็แม่นเอาเข้าปากเข้าไปเลย
อ๋อ บ่แม่นเอาไปจอดตรงหน้ามันเด้
เนี่ย
ผู้ใดผู้ใด
เอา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 ลงมาใส่มาบ้างดิ
แม่งไงหรอ
ฮ่า ไอ้ร้อยอยู่มอไซค์นะ ไอ้ร้อย
ก็รัวแล้ว
<laughs>
สิเหลือหรือ
ลาลี่
เอาปลาเก็บไปเป็นรถบ่
มันมา
ไปรวย
โรงแรมเป็นอะไรตีเต้าโซ่
บอกไปรวยไว้ใคร ลงเบนลงเบน
ลงบินดาบนิด ไปสื่อสายใส่กระซังลงลงลงมาที่ดาบนิดครับ
ต้นปีกูตำรวจ
เปิดปีนี้เลย
กูมาดิบวกตำรวจโทรมาเว้ย
ดี อันนี้ซื้อเงินสดมันเด็ก
เอา เอาเจ้าไหนคือยังอันมีคนอันมีการขับรถมาเขาดิจับได้เอาจับได้ไหมคนทำมาหากินมันหัวหน้าเจ้ากับเบิ่งให้เท่าไหน
อืม
ไปแม่กันมาอยู่บ้านน้องบง
ไปเขาลักเขากินนั่นตีสนอก
นี่เราไปถมทีมันน่ะมันเบิ่งข่อยบักคักเนาะ
พอทำมาหากินมาดีนี่เราหัวหน้าครับครับไปเดี๋ยวไปเกี้ยสนอกถ่ายอยู่หันแล้วสนอก
กูวางสิหรือเขาไปขายยามันกูว่า
กูว่าอยู่ มันดีเลยนี่ครับพอทำมาหากินเห็นเจ๊งเหรอจะจะกินจังสี่สนอก
ใครอยุ่ม แต่มันก็สิจับอันผู้สาวผมเนาะ อีติ้งต่องนะ <laughs> อีนี่เด้นี่เด้อีนี่เด้ กูกับมือเนาะ
เออน้องตาบอกไปแม่ปันคนใช้ภาษา
อุตส่าห์เตรียมตัวไว้ไม่เหี่ยวครับแม่ปวดเหี่ยวมากแต่ปุ่นเลย
ก็เลยบอกว่า
บ่บ่
มีคิดไปเที่ยวก่อนเนาะ
โอ้
บัญชีความว่า
พะนะโอ้ยไปปวดปวดเหี่ยวปวดเหี่ยว
ไปยีเอาดิ
ตอนนี้อะไรบ่ ได้ครับ
หมดเสียบแล้วก็ดึงลงเลยล่ะดิ
ว่าปวดเหี่ยวครับเหี่ยวแม่งเหม็นเหมือนหันเลย
ผมมาตรวจ ไปตรวจ หน้าวัด บ้านทางงามเลยครับ
หลายคนที่หัน
มี มีพยาบาลมีอบตหันเหมือนผมสีไปตรวจอยู่หัน หันตรวจที่นี่ผมไม่ตรวจเพราะว่า แม่ตรวจเนี่ยตำรวจเอาบัตรตูเอาน้ำใส่ก็มีบางทีเนาะหนาลาเลยว่าผมนึง
ตำรวจโทรมาเขาได้จับเลยเอาว่าเป็นอย่างขับรถจังไหนเอาคนทำมาหากินหัวหน้าสนองครับขายมัน
โอเคครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ